เริ่มอ่านสิ่งที่เราสนใจก่อนจำได้ว่าหนังสือชุดแรกที่อ่านเนี่ยคือเป็นเรื่องห้าสหายผจญภัยของคุณอีนิดไบตันค่ะเพราะว่า
เออ เออหนังสือบอกว่าผจญภัยหน่อย
เป็นวรรณกรรมเด็กใช่ตั้งแต่ตอนประมาณมหนึ่งมสองแล้วก็ติดมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้พอด้วยเราโตขึ้นโลกเรามันเจออะไรมากขึ้นหนังสือมันมีหลากหลายมากเราก็สามารถเลือกอ่านได้ตามที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นนวนิยายเพราะว่าบางทีเราเล่นละครอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องลูกทาสอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นหนังสือมาที่ทุกคนอาจจะซื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วหนูก็จะอ่านวรรณกรรมของแบบเออชาวต่างชาติแล้วแปลมาเป็นภาษาไทยก็มี
ค่ะ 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 อืม ค่ะ คือให้คือจริงๆถ้าเรารักการอ่านเนี่ยเราเรียนรู้ทั้งแบบประเพณีวรรณกรรมลักษณะธรรมเนียมประเพณีของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ย
ใช่
จริงๆพอเรารู้เยอะเนี่ยเราสามารถพูดได้เยอะเราสามารถมี create ไม่ว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความคิดของเรามันฟุ้งแล้วมันไปได้ไกลเนาะ
ใช่หนูหนูชอบประโยคนึงที่พี่เกตวรินทร์พูดนะคะเพราะว่าพี่เกตก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านแล้วจะแนะนำหนังสือเหมือนกันพี่เกตบอกว่าคนที่อ่านหนังสือจะมีข้อมูลในการในการส่งออกข้อมูลอะมากกว่าคนที่ไม่ได้อ่านวิธีการพูดการประมวลผลหรือว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะมากกว่าคนที่ไม่ได้อ่าน
ค่ะ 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 จริง ใช่ค่ะลองสังเกตเลยว่าคนที่อ่านหนังสือเยอะคำพูดก็ดีความคิดก็ดีเนี่ยเขาถูกเรียบเรียงมาแล้วแต่ไม่ได้แบบเรียบเรียงประดิษฐ์มาเพื่อความสวยงามแต่เขาผ่านการคัดกรองมาแล้วหลายๆรอบหนังสือทำให้เขาได้ข้อมูลทับไปทับไปทับไปเหมือนเป็นฟอสซิลแต่เป็นฟอสซิลที่เราสามารถดึงกลับมาใช้ได้ใหม่ทับทับกันมาพอเราจะพูดอะไรปุ๊บคำพูดมันจะเรียงออกมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วคำพูดจะสวยงามแล้วก็จะเรียงกันเป็นแบบว่าเป็น step step หนึ่งสองสามอันนี้คือความ ข้อดีของการอ่านหนังสือแอบถามน้องไออีกนิดนึงว่าเวลาน้องไออ่านหนังสือแล้วเนี่ยมันเหมือนเราหลุดไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยมีแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีจินตนาการเรารู้สึกว่าเรามีความสุขจริงๆเลยในการอ่านหนังสือเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะยิ่งตอนเด็กๆที่เราไม่ต้องที่เรายังไม่ได้เป็นแบบนี้หนูว่าจินตนาการเรามีมากกว่าตอนนี้ตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีมันมากขึ้นหนูยอมรับว่าตัวหนูเองสมาธิสั้นขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องอ่านหนังสือและอ่านหนังสือสอบ
เออเออเออ
สักแวบหนึ่งเราก็จะหันไปดูมือถือแล้ว
ค่ะ
มีคนไลน์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้อ่ะสมัยก่อนยังไม่มีไลน์มันก็จะต้องแบบเช็ค
เออเออเออ
Facebook หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นทุกคนหนูว่าหนูก็เป็น
อ่าอ่าอ่า ถัดไปเอ๊ะเช็คอีเมลนิดนึง
เช็คเช็คไปเช็คมาอ่ะทวิตอีกนิดอ่ะเดี๋ยวนี้มีอินสตาแกรม
เออ เออมันจะไหลยาว
เช็คไปเช็คมาหนังสือวางไว้ก่อน
มันจะไหลยาว
มันมีมันมีอะไรที่มันเข้ามามันมาเร้าใจเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะทีนี้ถามทางน้องเกรซบ้างค่ะ